ซั่วครับวันนี้
โอ้โห โอ้
ต้อง
ใส่ผักกันจองด้วยเหรอ
ใช่
อืม ไป
อร่อยไหม ไม่ได้ตำนานมากนะ เพราะไฟมันปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างนั้นแหละไฟ
อืมแซ่บ
แซ่บ
อืม
แซ่บหลาย ใส่ชูรสสองช้อน
อืม
ใส่ผงเสน่ห์ไปสองช้อนโต๊ะ